วันนี้จะพาไปทำงานหนึ่งวันค่ะ ออกจากบ้านเก้าโมงมาถึงที่แต่งหน้าสตูดิโอก็สิบโมงค่ะ วันนี้นัดแต่งหน้าทำผมที่สตูดิโอ แต่วันนี้เราไม่ได้ถ่ายที่สตูดิโอนะ เพราะแต่งหน้าเสร็จเราก็ต้องไปอีก location หนึ่งเป็นหมู่บ้านค่ะ วันนี้เมย์มาถ่าย product เป็นสบู่นะคะ เมื่อกี้เราก็ถ่ายเป็นภาพวิดีโอแล้วก็เป็นบทพูดนะคะอันนี้ก็เก็บภาพวิดีโอแล้วเราก็มาลงเสียงกันค่ะ ก็อัดเสียงอยู่หลาย take นะ
นะ record สี่สามสอง
ว่านรางจืด ว่านนางคำ ว่านสาวหลง ทองพันชั่ง ธนาคาร พอลงเสียงเสร็จนะคะ เราก็มาพักทานข้าวกันค่ะ แล้วก็รอถ่ายซีนต่อไป ซีนต่อไปก็จะเป็นฉากอาบน้ำในห้องน้ำนะคะ เราก็จะมี safety ค่ะ กว่าจะอาบเสร็จก็ตัวเปื่อยเลยนะคะ อันนี้ก็คือผลงานที่ทางทีมงานเขาส่งมาให้เมยดูนะคะ
สกัดสมุนไพรเข้มข้น สูตรเฉพาะของ
ก็นำมาให้ทุกคนได้ดูกันเนาะเบื้องหน้าเบื้องหลังค่ะ
เสร็จแล้ว กลับบ้าน ร้อนมาก
ถือว่าวันนี้เสร็จงานก่อนเวลาค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย